สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาดูเทคนิควิธีการเรียนรู้ในการเขียนโค้ดหรือว่าทำเว็บด้วยตัวเองนะครับผมก็คือจะมีหลายๆคนนะครับอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยจะฝึกฝนเทคนิคต่างๆนะครับวิธีการทำลูกเล่นต่างๆหรือแม้แต่ศึกษาวิธีการเขียนโค้ดหรือว่าหา library อะไรเงี้ยนะครับที่เราจะเอามาใช้ในการพัฒนาเว็บเนี่ยเราจะทำยังไงเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่มีคนบอกใช่ไหมนะครับก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูวิธีการนี้ที่ผมเองเนี่ยก็คือใช้นะครับในการศึกษาในการฝึกฝนหรือว่าใช้ในการเรียนรู้นะครับผม ก็ตรงเนี้ยคืออยากจะบอกทุกคนว่า ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้นะครับได้จากงานจริงๆพวกนี้นะหรือว่าเป็นเทมเพลตพวกนี้นะนี่ครับผมอยู่ที่ Website htmlcodex.com นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยจะชอบเข้ามาดูนะพวกเทมเพลตพวกนี้เพราะว่ามันเป็นงานจริงๆนะครับเป็นงานที่เขาแจกฟรีให้เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้หรือว่าเอาไปศึกษาได้นะครับอย่างเช่นเทมเพลตตัวนี้นะครับ ซึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูนะครับว่าเขามีการใช้เป็น library นะครับเป็นเทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เราสามารถมาดาวน์โหลดได้หรือว่าลองดูตัวอย่าง Live Preview ได้นะครับแต่ตรงนี้ผมโหลดมาแล้วก็เปิดขึ้นมาใน VS Code นะครับ ซึ่งอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้นั่นก็คือเทคนิควิธีการวางโครงสร้างของโปรเจกต์นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลายคนสงสัยนะว่าเวลาที่เราพัฒนาโปรเจกต์เขียนเว็บเนี่ย เราจะต้องวางโครงสร้างมันยังไงก็คือโครงสร้างของพวกไฟล์ต่างๆหรือว่าโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ก็สามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมว่าทุกคน สามารถทำตามนี้ได้นะก็คือการวางโครงสร้างโฟลเดอร์เนี่ยอย่างเช่นเขามี CSS มีโฟลเดอร์รูปภาพโฟลเดอร์ JavaScript library ต่างๆแล้วก็พวกSass นะครับหรือว่าเป็น CSS preprocessor นะครับ โอเคนะเห็นไหมว่าเขาก็จะมีการวางโครงสร้างโฟลเดอร์ประมาณนี้นะครับส่วนพวกไฟล์หน้าต่างๆเนี่ยก็จะมีการสร้างตามนี้เลยนะครับ โอเคนะก็อันนี้เรื่องแรกนะครับทีนี้เรื่องที่2นะครับก็คือการจัดวางโค้ดนะ เดี๋ยวผมพามาดูที่หน้า index.html แล้วกันนะครับ ซึ่งทุกคนดูนะครับว่าคือโค้ดที่ดีนะครับทุกคนจะสังเกตได้เลยรู้สึกได้เลยว่ามันจะอ่านง่ายแล้วก็มันจะดูสะอาดนะอย่างเช่นตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีการจัดวางตำแหน่งสวยงามนะฮะสวยงามมากเลยตรงนี้แล้วก็มีการคอมเมนต์ปิดอะไรเงี้ยได้ดีมากๆนะเนี่ยลองมาดูนะฮะเห็นไหม ว่าจะไม่มีแบบ โค้ดที่มันดูสเปะสปะเลยนะครับผม เห็นไหมฮะ โอเคนะ เดี๋ยวทีนี้ผมกลับขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ พามาดูตรงนี้นิดหนึ่ง ทุกคนจะเห็นว่าวิธีการลิงก์นะครับ พวก CSS ต่างๆ เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะมีการคอมเมนต์ชัดเจนว่าอันนี้เป็นในส่วนของ Google Font นะครับ เป็น Icon Font เป็น libraries อะไรพวกนี้นะ เนี่ย เป็น Customize Bootstrap Style Sheet เป็น Template Style Sheet อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยว่าทุกคนทำตามแบบนี้ได้เลย เพราะว่ามันก็จะทำให้เรารู้ว่ามันเป็นของอะไรนะ มันเป็น CSS ของอะไรนะครับ เป็นพวก library ของอะไรประมาณนี้นะครับผม ทีนี้มาดูด้านล่างนะ มาดูในส่วนของ JavaScript นะครับ ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมนะครับ ก็เราสามารถคอมเมนต์ได้ว่าในส่วนตรงเนี้ยเป็น JavaScript library นะครับ โอเค หรือว่าตรงนี้นะฮะ เป็น template JavaScript อะไรพวกนี้นะครับผม เห็นไหมนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวผมเปิดหน้าเว็บขึ้นมาให้ดูก่อน ซึ่งสิ่งที่หลายคนเนี่ยก็มักจะมีปัญหาแล้วก็สงสัยนะครับ เวลาที่ไปดูเว็บพวกเนี้ยนะครับ ก็คือพวก library ที่เขาใช้อ่ะอย่างเช่นใช้ในการทำสไลด์นะครับ หรือว่าลูกเล่นอะไรพวกเนี้ยเห็นไหมมีแอนิเมชันอะไรพวกนี้เห็นไหมฮะ คือเขาใช้อะไรบ้างหรือว่ามันมีตัวไหนบ้างที่แบบเราสามารถใช้ได้นะครับ จริงๆก็ถ้าทุกคนมาดูที่ project ตัวเนี้ยสังเกตที่โฟลเดอร์ lib นะฮะ นี่ฮะ อันเนี้ยคือพวก library ที่เขาใช้มาใช้ในการทำเว็บให้ดูแบบดูมีลูกเล่นดูสวยงามนะครับ อย่างเช่นตรงนี้อันดับแรกเลยที่ผมอยากแนะนำเลยก็คือ Owl Carousel นะครับ ตัวเนี้ยเราสามารถเอามาใช้ทำตัวนี้ได้ นี่ สไลด์พวกนี้นะครับ จริงๆ ทุกคนสามารถ search ตามชื่อมันได้เลยนะ เดี๋ยวผม rename เนี่ยวิธีการง่ายๆนะครับ ทุกคน Copy ชื่อเนี่ย แล้วก็ลองมา search ใน Google ดู ก็คือตัวนี้นะ เห็นไหม นี่ฮะ เราก็สามารถเข้ามาดูตัวอย่างได้เห็นไหมฮะ นี่นะครับผม เห็นไหมว่าเราก็เจอแล้วว่าเขาใช้เป็น library ตัวนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นตัวนี้อ่ะ animate css ก็ลองมา search ดูนะครับ animate css เห็นไหมฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ เนี่ยฮะ เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาดูได้ว่ามันมีอะไรบ้างหรือว่ามันใช้ยังไงนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาก็มี document ให้เราสามารถดูได้ นี่นะครับ ทีนี้มาดูอีกมีอะไรอีก ก็มี easing นะครับ เห็นไหม easing js อ่ะ ลองมา search ดู easing js นี่นะครับผม ก็เนี่ยลองมาดูนะ ใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะ หรือว่าเขาอาจจะใช้เป็น jQuery นะ ทุกคนลองเปิดที่ไฟล์มาดูก็ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่นะ เป็น jQuery นะโอเคนะครับ เห็นไหม ถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นของตัวไหน อย่างเช่นเมื่อกี้ผม search มามันมีหลายตัวนะครับ ลองเข้ามาดูที่ไฟล์ที่มันไม่ใช่ .min อ่ะ เพราะว่า .min เนี่ยมันจะเป็นโค้ดที่มันถูก minify แล้ว เห็นไหม มันจะเป็นบรรทัดเดียวแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะอ่านไม่รู้เรื่องนะ แนะนำให้มาดูที่ไฟล์ตัวนี้ .js นะครับ เห็นไหมว่าเขาก็จะมีเขียนข้อมูลรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ โอเคนะ แล้วมีอะไรอีกwaypoints นะครับ นี่นะครับ มี wow นะครับ wow.js นะ เนี่ยก็สามารถกดคลิกเข้ามาดูได้ เนี่ยฮะ คือเนี่ยเราสามารถรู้ได้เลยว่า เราสามารถใช้ library ตัวไหนบ้างที่เอามาทำเว็บนะครับ ให้มันมีความสวยงาม มันมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนได้รู้นะว่าเออเนี่ยเราทำอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นแบบ JavaScript ทั่วไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีการใช้เป็น jQuery นะ โอเคนะครับ แล้วก็รูปภาพอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของ CSS เขาใช้เป็น Bootstrap 5 เห็นไหมนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเขียนแบบ custom CSS อะไรสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเคนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องต่อไปก็คือ เรื่องของการเรียนรู้เทคนิควิธีการวางโครงสร้าง ของหน้าเว็บนะ จริงๆเนี่ยตรงเนี้ยทุกคนก็สามารถใช้พวกโปรเจกต์พวกเนี้ยนะครับในการดูการวางโครงสร้างได้นะครับเนี่ยว่าเขาวางโครงสร้างยังไงยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ทุกคนอยากจะรู้ว่าการทำเนี่ย navigation bar อย่างเงี้ยนะครับที่มันมี เดี๋ยวผมไฮไลท์ให้ดู ที่มันมีการแบ่งแบบบน นะครับบนล่างแบบเนี้ยแล้วก็มีโลโก้อะไรเงี้ยเขาวางโครงสร้างยังไง ซึ่งวิธีการง่ายๆก็คลิกขวานะครับแล้วก็ inspect ปึ๊บ แล้วเราก็มาดูเห็นไหมผมจะชี้มาที่ตัวนี้ก่อน เนี่ยเราก็มาดูว่าเขาวางโครงสร้างยังไงนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะฮะว่า อ๋อโอเคมันมีการแบบเนี่ย ใช้เป็น flex นะอะไรพวกนี้นะครับนี่ใช้ flex แบ่งซ้ายแบ่งขวานะครับ แล้วก็มีในส่วนของโลโก้ตรงนี้ ถัดมาก็คือจะเป็นในส่วนของตัว top bar นะครับ แล้วก็ bottom bar อะไรพวกนี้นะ เห็นไหมเนี่ยนะครับ หรือว่าเราจะดูการวางโครงสร้างในส่วนของ slider ตรงนี้แบนเนอร์ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะมีการวางโครงสร้างประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับ ใช้ในการเรียนรู้ได้นะครับผม โอเคนะ เห็นไหมนะครับว่าคือจริงๆเนี่ยเรื่องของข้อมูลหรือว่าเทคนิคต่างๆ ความรู้ต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในโปรเจกต์พวกนี้แหละนะครับ คือวิดีโอเนี่ยอยากให้ทุกคนเห็นนะว่าเราสามารถใช้นะครับโปรเจกต์ฟรีพวกนี้นะ หรือว่าจะเป็นโปรเจกต์ตาม GitHub ตามอะไรเงี้ยใช้ในการเรียนรู้การศึกษาการแบบศึกษาโค้ดคนอื่นนะครับ หรือเนี่ยวิธีการต่างๆนะครับ เห็นไหมว่า พอเรามาเห็นงานจริงๆเนี่ยเราก็จะรู้วิธีการว่าเราจะเขียนยังไงเราจะเอาโค้ดตรงเนี้ยไปใช้ยังไงนะครับมันก็จะเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าแน่นอนแหละใครที่มาฝึกเขียนเว็บแรกๆเนี่ยก็อาจจะคิดไม่ออกใช่ไหมไม่รู้แนวทางไม่รู้หลักการว่ามันจะต้องเขียนโค้ดยังไงนะครับซึ่งพวกนี้แหละเทมเพลตฟรีพวกเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ในการศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้นะครับอย่างที่ปัญหาหลายๆคนที่ผมมักจะเจอนะแล้วก็มีหลายคนมาปรึกษาบ่อยๆนะครับก็คือบางอย่างเนี่ยอยากรู้ว่าเทคนิควิธีการทำลูกเล่นอะไรพวกเนี้ยเขาทำยังไงนะครับจริงๆเราก็สามารถนี่แหละอย่างที่บอกไปว่า ดาวน์โหลดเทมเพลตพวกเนี้ยนะครับแล้วก็มาดูเทคนิควิธีการว่าเขาทำยังไงนะครับจริงๆมันก็จะอยู่ตามพวกไฟล์พวกนี้นะเนี่ย JavaScript เห็นไหมนะครับ ว่าเขาแบบมีการใช้อะไรบ้างเนี่ยเราก็สามารถมาดูโค้ดอะไรพวกนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับสุดท้ายก็เราต้องฝึกฝนเยอะๆนะครับฝึกฝนบ่อยๆมีความสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าคือการฝึกเขียนโค้ดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะดูมาเรียนอะไรแป๊บเดียวแล้วเราจะเข้าใจได้นะครับมันก็ต้องใช้เวลาใช้ประสบการณ์นะครับผมแต่นี่แหละก็เป็นวิธีเป็นเทคนิคนึงนะฮะที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะก็อยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับให้กับมือใหม่ทุกคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับอยากจะต่อยอดพัฒนาฝีมือตัวเองเนี่ยก็แนะนำเลยว่าใช้วิธีนี้นะครับก็คือไปดูโค้ดตามเทมเพลตฟรีพวกเนี้ยเว็บไซต์พวกเนี้ยนะครับก็คือมันเปรียบเสมือนเป็นงานจริงๆนะครับเราก็สามารถใช้ในการศึกษาเรียนรู้ได้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ